ครับผมกะกราบสวัสดีนะครับ ช่วงเช้าของวันที่ 25 ธันวา 2566 นะครับผม สวัสดีพ่อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มเฮาในมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็สิมีงัวเปิดแบ่งอยู่ 3 โคมนะครับผม 3 โคม เป็นงัวแม่ลูกเมีย 2 โคมนะครับ แล้วก็แม่ลูกผู้โคมหนึ่งนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เดี๋ยวเฮาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นแม่ลูกเมียนะครับผม งัวลูกแรกนะครับ แม่จ่ายลูกงามๆครับ ผู้ใดมักสีดำนะครับผม นี่ลูกเมีย แม่นี่สูง 138 นะครับ 38 บวกนะครับผมนี่ ติดจอยจักหน่อยนะครับ มาอยู่นำลูกเหมือด เบิ่งกกหางลูกครับ เบิ่งกกหางลูก เป็นตางัวใหญ่คักอยู่เด้ครับนี่ ได้พอดีมาเติมนะครับ เบิ่งพุ่นนะ ลูกสาวนะครับผม ลูกสาว งัวลูกแรกพร้อมนะครับ จ่ายลูกได้บ่ขี้ร้ายเลยนะครับ เบิ่งพุ่น ย่นเลยนะครับ โคมเนี่ยไปในราคา 25,000 นะครับผม 25,000 ได้งัวแม่จ่ายลูกงามๆมาให้นะครับมื้อนี้ ถึงแม่จะบ่ได้งามปานใดนะครับ แต่จ่ายลูกนี่ระดับเทพเลยครับ เบิ่งนี่ งัวตัวแม่นะครับ ตัวแม่บ่มีตำหนิหยังนะครับผม โคมนี่บ่มีหยังเลย ลูกสาวก็งามนะครับ เบิ่งครับ กกหางลูก ปานลูกหลอดละครับผม เอาง่ายๆ ปานลูกหลอด 25,000 นะครับ โคมนี่ 25,000 โคมต่อไปก็เป็นแม่ลูกเมียนะครับ เป็นแม่จ่ายลูกงามๆเหมือนกันครับผม นี่งัวลูกแรกคือกันนะครับ ส่วนสูงแม่ 133 นะครับ ถึง 135 นี่ตัวแม่นะครับผม ตัวแม่ออกสีนวลๆนะครับ งัวขนฟูนะครับ หนาวช่วงนี้ นี่ลูกสาวนะครับ อายุก็สิราว 4 เดือนนะครับ เนื้อหนังเต็มปึกเลยนะครับผมเนี่ย โคมนี่ 23,000 นะครับ 23,000 นี่นะครับ เห็นชัดๆนะครับ ลูกสาวนะครับ ไงซ้ำแม่แล้วนะครับ 23,000 นะครับ หรือสิยกไปนะครับ คู่แม่ลูกเมียนี่นะครับ สี่โตเอาไปในราคา 45,000 นะครับผม 45,000 พร้อมส่งฟรีให้ 200 กิโลนะครับ สิยกสิแยกได้เบิดนะครับผม คันยกไปก็สิถืก ได้ราคาถืกลงไปอีกนะครับ โคมต่อไปเป็นแม่ลูกผู้นะครับผม งัวลูกสองนะครับ ส่วนสูงแม่ 140 นะครับนี่ ตำหนิมีใบหูฉีกนิดหน่อยนะครับ ตำกันตะหน่อยแล้วก็ไปถืกตะปูในคอกนะครับ นี่ครับ บ่ได้เป็นปัญหาอหย่างนะครับผม ส่วนสูง 140 จ่ายลูกนะครับ เบิ้งลูกครับผม ลูกชายเพิ่ง 3 เดือนนะครับผมเนี่ย เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าลูกใบหลอดแล้วครับ เพิ่นหาบ่พ้อนะครับ เบิ้งครับ แดงแป๊ดเลย โคมเนี่ยไปในราคา 29,000 นะครับผม 29,000 แม่ลูกผู้นะครับ ส่วนสูง 140 แม่โบดพร้อมนะครับผม โบดครบเลย ไผมักงัวสายแดงโบดนะครับ บ่ควรพลาด มาลูกมา แล้วก็เบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นแล้วนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับผม ไผมักงัวแดงครับ เอาไปใส่ได้เลย พอดีๆ เบิ่งลูกชายครับนี่ แดงจนแสบตาครับผมเนี่ย บ่มีหม่องตีจักหม่องนะครับ บ่มีด่างเลย 29,000 นะครับ 29,000 ขอให้พี่น้องนะครับผม มักโคมใดนะครับ มักโคมใดกะเบิ่งนำกันดีๆ ปรึกษากันดีๆ นะครับ ผู้สิซื้อผู้สิเลี้ยง ให้มักนำกันนะครับผม มื้อนี้มีมาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมอยู่สามโคมนะครับ สนใจแบบใดก็โทรมาครับ 0843211599 นะครับผม เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมเองนะครับ โทรมาเว้า โทรมาเจรจากันได้นะครับ ไกลๆ คันบ่ไกลเหนือบ่ากว่าแรงอีหลีนะครับ เฮากะบ่เก็บเพิ่มนะครับ ราคานี้นะครับ พร้อมส่งให้ฮอดคอกนะครับ งัวเฮาเป็นงัวส่งฟรีนะครับผม บ่มีมัดจำจักบาทนะครับ เรียนพ่อพี่น้องผู้เข้ามารับชมใหม่นำนะครับ คันว่าแต่ว่าเอานะครับผม กะเปิดคอกเตรียมตัวถ่ารับงัวได้เลยนะครับ งัวเข้าคอกเข้าหลักปลอดภัยแล้วค่อยจ่ายเงินกันนะครับผม บ่ต้องย้านถืกโกงถืกกินมัดจำนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ขอย้ำราคาให้ท่านทราบอีกครั้ง แม่ลูกเมียสีดำนี่ 25,000 นะครับ แล้วก็แม่ลูกเมียนวลนี่ 23,000 นะครับ ยกไปในราคา 45,000 นะครับ 45,000 ได้งัวแม่สี่โตนะครับ แล้วก็แม่ลูกผู้นี่เอาไปในราคา 29,000 นะครับผม 29,000 แม่แดงๆ นี่นะครับ ออกมาลูก นี่นะครับผม แม่แดงๆ คักๆ นี่ครับ ลูกผู้ ส่วนสูงแม่ 140 นะครับ งัวลูกสอง ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบ่งพ่อพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับผม มักจังใดมักโคมใดโทรมาบอกกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ